ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดถูกใจบนคลิปวิดีโอคลิปเรียวบนแพลตฟอร์ม IG ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิป short คลิปเรียวนะครับก็สามารถสแกน QR code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม IG ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ นี่ผมเพิ่มยอดถูกใจนะผมมีแบบราคาถูกด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับ ในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยมีรับประกันด้วยนะครับ ก่อนสั่งซื้อผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับ ในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าคลิปวิดีโอคลิปเรียวของเรานั่นเองนะครับผมกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับ ถ้าในโทรศัพท์นะผมให้ขึ้นกดแชร์ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์มาให้นะครับ แล้วก็กดวางเลย ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดถูกใจของเราไปนั่นเองนะผมเอาจาก100ถูกใจแล้วกันนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 5 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับได้ราคาสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ารอดำเนินการนะครับผมส่วนนี้เป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์คลิปเรียวของเรานั่นเองนะครับผมส่วนนี้เป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับ5 บาทนะครับตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดถูกใจไปนั่นเองนะผม100ถูกใจนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code นะครับผมแล้วก็มี True Money Wallet นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะครับจะได้รับโบนัสเพิ่ม 15% เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน500 บาทขึ้นไปนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน True Money Wallet นะครับผมจะได้รับโบนัสเพิ่ม15ขออภัยว่าผมจะได้รับโบนัสเพิ่ม 12% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตัวขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลือกตรงด้านบนสุดเลยนะครับผมตรงซ้ายมือหมวดหมู่นี้ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับผม IG ของเราก็จะมีเพิ่มยอดถูกใจนะครับผมเพิ่มผู้ติดตามนะครับเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอคลิปเรียวนะครับผมเพิ่มบันทึกหรือว่าจะมีเพิ่มคนดูและสตรีมสดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับทางเว็บไซต์ก็จะ เพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ของเรากันได้เลยนะผมนี่ครับเพิ่มกับยอดวิว TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะผมเข้ามาที่เมนูรับของขวัญนะครับเพียงแค่วางลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok ของเราลงไปนะผมแล้วก็เพิ่มจำนวนกันตรงนี้กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 15% เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมเป็นช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า คลิปวิดีโอคลิปเรียวของเราเลยนะครับผมว่ายอดถูกใจของเราขึ้นหรือยังนะครับตอนนี้มี1ถูกใจนะครับผมขอกด refresh 1ครั้งนะครับ นี่ผมยอดถูกใจของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขึ้นมาเป็น127เลยนะครับอาจจะแถมมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมทางเว็บไซต์เขาใจดีมากๆเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ